สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพ วันนี้มาพบกันกับบรรยากาศค่อนข้างแปลกๆนะฮะ ในมุมที่เราไม่เคยคุ้นเคยนะ ผมทำคลิปมาเป็นร้อยคลิปแล้ว แต่ยังไม่ลงลึกถึง น้ำเลย จุดอ่อนของเครื่องชงกาแฟทุกยี่ห้อเลยนะครับ ก็คือน้ำ นะฮะมันจะเสียง่ายพังเร็วครับถ้าท่านไม่รู้จักเลือกน้ำที่มีคุณภาพดี นั่นคือน้ำที่กรองได้อย่างสะอาดหมดจดนะฮะ นี่คือ ปัญหาของคนที่ทำร้านกาแฟ นะฮะมักจะคิดว่า นะเอ้ยน้ำที่เราใช้อยู่ก็สะอาดพอแล้วนะฮะผมแนะนำงี้ครับ น้ำที่ดีที่สุดสำหรับเครื่องชงกาแฟ ในมุมมองของผมผมเชื่อว่า น้ำที่กรองโดยผ่านระบบ Reverse Osmosis หรือที่เราเรียกง่ายๆว่า RO นี่แหละ คือน้ำที่เหมาะสำหรับเครื่องชงกาแฟที่สุด นะฮะเพราะว่าน้ำ RO เนี่ย มันกรอง ผ่านแท่งกรอง 3 แท่งนะครับ มาแท่งกรองที่เป็นนะ กรองหยาบนะกรองกระดาษแล้วก็ กรองที่เป็นเรซิน3ตัวนี้ ยังไม่พอครับมันยังกรองขั้นสุดท้ายโดยใช้ เยื่อเมมเบรนกรอง เพราะฉะนั้นน้ำที่กรองผ่านเครื่องกรอง RO เนี่ย มันจะเป็นน้ำที่ออกมาเกือบเกือบจะเป็นน้ำกลั่นเชียว นะฮะรสชาติก็อร่อย ดื่มสบายไม่มีกลิ่นไม่มีสีไม่มีรสนะฮะ ท่านลองดูนะครับ ถ้าจะสังเกตง่ายๆเครื่องกรองที่เป็นระบบ RO คือเครื่องกรองที่จะต้องมีไส้กรอง3แถวแล้วก็มีข้างบนต้องเสียบปลั๊กนะครับแล้วเวลากรองเปิดน้ำออกมา มันจะมีน้ำทิ้งส่วนหนึ่งด้วยนะครับ ถ้าเครื่องกรองตัวไหนไม่มีระบบน้ำทิ้งนั่นไม่ใช่ RO เด็ดขาดนะครับ เดี๋ยวนี้ถูกมากราคาไม่กี่พันบาทท่านซื้อไว้สักตัวติดตั้งไว้ที่บ้านแล้วก็เปิดใส่นะ ถังเนี่ยไปชงกาแฟขาย นะ6 ลิตรเนี่ยชงได้ประมาณ150แก้วถ้าท่านขายดีขายวันละ300แก้วท่านใช้2ถังก็เพียงพอแล้ว นะฮะผมจะพิสูจน์ให้ดูครับว่าน้ำที่เป็นน้ำประปา กับน้ำที่กรองผ่านระบบ RO เนี่ย ความแข็งกระด้างของมันเนี่ยที่เขาเรียกว่านะเราก็จะมีชุด วัดน้ำเนี่ยนะเขาจะมีชุดวัดน้ำขาย ในช็อปในแพลตฟอร์มได้ทั่วๆไป คือน้ำยาวัดความกระด้างของน้ำ นะอ่ะวัดดู นะฮะ เอาน้ำประปาก่อน ง่ายๆอย่างนี้เลย นะใช้ประมาณ นะฮะ5 ซีซีพอนะครับ เนี่ยเขาก็จะมีมานะ มีถ้วยอย่างเงี้ยมาให้ ใบนี้เป็นน้ำประปานะครับใบนี้จะเป็นน้ำที่กรองผ่าน RO ทีนี้อ่ะหยดลงไป1หยด นะดู น้ำประปา อุ้ย2หยดละ อ่ะจะได้ไม่เสียเปรียบกัน2ก็2นะท่านดูนะครับท่านดู เขาจะมีแถบมาให้ท่านเลือกดูเห็นความแตกต่างไหม สีจะออกมาโทนสีน้ำตาล นะ โทนสีน้ำตาล แสดงว่าน้ำประปาเนี่ยมีความกระด้างมากมีแคลเซียมเยอะ แล้วสีนี้ล่ะ แค่นี้ เห็นอยู่นะโทนสีจะอยู่โซนข้างล่างล่ะ นี่คือท่านใช้แบบนี้เครื่องชงกาแฟของท่านโอกาสเกิดตะกันน้อยมากท่านใช้อย่างนี้เครื่องชงกาแฟของท่าน ตะกันเพียบนะฮะเห็นกันจะไปซื้อมาทดสอบน้ำที่ท่านใช้ ด่วนเลยนะฮะเนี่ย มันมีประโยชน์นะ ท่านสามารถดื่มได้ทั้งร้านเลยปกติเนี่ยนะ รสชาติก็ดี ไม่ต้องไปซื้อน้ำขวด ดูแลเรื่องน้ำให้ดี เครื่องชงกาแฟ ที่เป็นเครื่องมือทำมาหากินของเรา จะได้ใช้ทนทนนานๆนะครับ ฝากเอาไว้ถึงทุกท่านด้วยนะครับกราบขอบพระคุณครับสวัสดี